การน้ำมันปาล์มปรับราคาสูงขึ้นนะคะกระทรวงพาณิชย์ก็แก้ไขเบื้องต้นด้วยการขอความร่วมมือไปยังผู้ผลิตห้ามส่งออกและขอให้ผู้ค้าจำหน่ายน้ำมันปาล์มบรรจุขวดให้อยู่ในระดับราคาที่เหมาะสมกับต้นทุนค่ะส่วนที่ดูจะได้รับผลกระทบโดยตรงเลยก็คือผู้ประกอบการร้านจำหน่ายอาหารประเภททอดด้วยน้ำมันหลายจังหวัดนะคะยอมรับว่าได้รับผลกระทบจึงเรียกร้องให้ภาครัฐเร่งตรวจสอบหาแนวทางช่วยเหลือต่อไปค่ะ ร้านข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวไก่ทอดของนางเกษรศรีเสด็จตั้งอยู่ที่บริเวณซอย 2 ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่มีลูกค้ามาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะว่าทางร้านขายไก่ทอดราคาประหยัดแต่ว่าราคาน้ำมันปาล์มขนาดลังละ 12 ขวดปรับราคาสูงขึ้นจาก 400 กว่าบาทไปอยู่ที่ 700 กว่าบาทต่อลังเจ้าของร้านก็เลยบอกว่ากระทบต่อต้นทุนค่ะ
เหมือนเดิมเนาะ
ยังขายเหมือนเดิม
ค่ะ แต่
ราคา
ราคาก็เหมือนเดิมพอเห็นดูลูกค้าไง
เหมือนเดิม อืม
นะแต่ว่าเหมือนกับว่าเพิ่มปริมาณไข่มากขึ้นแต่กำไรมันก็ พอขาโดยนิดน้อยๆนะค่ะ
จะได้กำไรลด
มันกันไปดูลูกค้าถ้าเราขึ้นราคาก็มันแพงไปมันอะไร
เราอยากฝากอะไรถึงรัฐบาลมั้ง
รัฐบาลอยากให้ดูแลเรื่องราคาน้ำมันอะไรไปเนี่ยเรา
ครับ
นะเห็นดูผู้บริโภค
เช่นเดียวกับร้านจำหน่ายขนมประเภททอดชนิดต่างๆนะคะทั้งในจังหวัดตรังและในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาต่างก็บอกว่าในช่วงที่ราคาน้ำมันปาล์มปรับสูงขึ้นเฉลี่ยเป็นรายถุง1กิโลกรัมปรับขึ้นไปมากกว่า10บาทต่อถุงถือเป็นความเดือดร้อนที่ทางกลุ่มผู้ค้าต้องแบกรับเพราะว่าไม่ต้องการจะปรับราคาสินค้าค่ะ
ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยช่วงนี้ช่วงประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็ขึ้นประมาณ600มันขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ทะยานขึ้นถึง600ไม่รู้เป็นเพราะปาล์มนะ ราคาแพงไหมนะ
ส่วนผู้บริโภคบางคนก็บอกว่าราคาน้ำมันปาล์มที่แพงขึ้นกระทบกับเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือนจึงต้องปรับพฤติกรรมการจับจ่ายค่ะโดยเปลี่ยนไปใช้บริการร้านธงฟ้าซื้อน้ำมันปาล์มตุนเอาไว้เป็นรายสัปดาห์บางคนก็บอกว่าก็ต้องใช้น้ำมันประกอบอาหารอย่างประหยัดค่ะ
ก็พยายามใช้น้ำมันน้อยลงไงคะเท่าที่จำเป็นคือจะทอดอะไรเราก็จะกินของทอดน้อยลง ไปนึ่งไปต้มอะไรอย่างเงี้ยแทน ก็แก๊สหุงต้มก็แพงอีกชีวิตลำบากเนาะตอนนี้ ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วยิ่งถ้าแม่ค้านะ เรามีเพื่อนที่ค้าขายเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งเนี้ยเขาแย่มากๆเลย แย่กว่าเราอะเนาะ เรายังทำอาหารกินเองอะไรอย่างเงี้ยได้แต่เขาต้องซื้อมาขายแต่เขากระทบจริงๆจนแบบไม่อยากจะขายกันแล้วอะ
รองอธิบดีกรมการค้าภายในได้บอกถึงสาเหตุที่ราคาน้ำมันปาล์มปรับตัวสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ผลผลิตปาล์มทลายออกน้อย และมีปัญหาภัยแล้งรวมถึงเกิดโรคระบาด ราคาปาล์มที่ปรับขึ้นก็จะเป็นผลดีกับเกษตรกร แต่ก็ไปกระทบกับทางฝั่งผู้บริโภคค่ะ กรมการค้าภายในก็เลยหารือร่วมกับสมาคมโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มต้องบริหารสต็อกให้เพียงพอ งดการส่งออกช่วงนี้รวมถึงการขอความร่วมมือห้างค้าส่งค้าปลีกจำหน่ายน้ำมันปาล์มบรรจุขวดให้อยู่ในระดับราคาที่เหมาะสมกับต้นทุน
ถ้าสต็อกเพียงพอมีปริมาณเพียงพอไม่มีเกิด panic เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ ส่วนเรื่องราคาก็ต้องสะท้อนของต้นทุนอย่างที่บอกว่าเกษตรกรเขาได้สูง 8-9 บาท แล้วก็ไม่อยากที่จะไป กดราคาให้เกษตรกรเขามีปัญหานะครับตรงนี้ก็สำคัญเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขอความร่วมมือห้างนะครับในการที่จะร่วมมือกันนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์นะครับก็ร่วมมือกับผู้ผลิตนะครับก็พยายามที่จะ ชะลอการปรับราคาออกไปให้นานที่สุด
กรมการค้าภายในเปิดเผยแนวโน้มราคาน้ำมันปาล์มดิบตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ราคา 42 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัมแต่ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยค่ะนับถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2567 ราคาจะมาอยู่ที่ 47 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมส่วนผลปาล์มสดช่วงต้นเดือนตุลาคมราคาจะอยู่ที่ 6 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัมแต่ปัจจุบันมาอยู่ที่ 9 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัม นอกจากนี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรยังรายงานผลผลิตปาล์มน้ำมันในช่วงเดือนกันยายนสามารถผลิตได้ประมาณ 1,300,000 ตัน ตุลาคมค่ะผลิตได้ 1,100,000 ตัน แต่คาดการณ์ว่าผลผลิตในช่วง 2 เดือนที่เหลือของปี 2567 จะผลิตได้เฉลี่ยเดือนละ 1 ล้านตัน จึงเป็นไปได้ว่าราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดก็จะปรับราคาขึ้นไปอีกค่ะ